เทศบาลนครเชียงราย MOU อปท.ขับเคลื่อนเมืองอาหารปลอดภัยเกิดขึ้นจริง เพื่อให้เกิดต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ นายวันชัยจงสุธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายได้จัดให้มีพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือหรือ MOU เมืองอาหารปลอดภัย ระหว่างเทศบาลนครเชียงรายกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แปด แห่ง ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ สสส ณ อาคารเทิดพระเกียรติ เก้าสิบ ปี สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งการลงนามดังกล่าว มีนายวุฒิพันธ์วิชัยรัตน์ สมาชิกวุฒิสภา นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นสักขีพยาน รวมทั้งตัวแทนจากหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดเชียงรายที่เกี่ยวข้อง นายวันชัยจงสุธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายกล่าวว่า การลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ เนื่องจากเทศบาลนครเชียงรายได้ดำเนินการเรื่องของเมืองอาหารปลอดภัยมาอย่างต่อเนื่องในระยะเวลาหลายสิบปี ซึ่งได้มีการขยายผลและดำเนินการให้เป็นรูปธรรมมากที่สุด เริ่มจากการดำเนินการในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงราย ก่อนที่จะมีการขยายออกไป และได้ประสานงานกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ ที่อยู่โดยรอบในพื้นที่ของเทศบาลนครเชียงราย ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่ ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลตำบลบ้านดู่ อบต.รอบเวียง อบต.แม่กร อบต.ริมกก อบต.ห้วยชมพู กำนันตำบลดอยหาง กำนันตำบลป่าอ้อดอนชัย และกำนันตำบลแม่ยาว ที่ได้เข้าร่วมลงนามในครั้งนี้ ซึ่งการลงบันทึกข้อตกลงนั้น ทางเทศบาลนครเชียงราย มีนโยบายด้านอาหารปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง จนเป็นต้นแบบของการผลิตอาหารปลอดภัย ตั้งแต่ระดับครัวเรือน กลุ่มหมู่บ้าน ชุมชน และเครือข่ายผู้ประกอบการในพื้นที่เทศบาลนครเชียงราย จากนี้ไปหลังการลงนามจะได้ร่วมกันสร้างเครือข่ายเกษตรกรเพื่ออาหารปลอดภัย อันนำไปสู่การเพิ่มจำนวนครัวเรือน การขยายอาชีพในการผลิตผักผลไม้ และเนื้อสัตว์เข้าสู่ระบบอาหารกลางวันของโรงเรียน ตลาดของเทศบาลนครเชียงราย และในพื้นที่ตำบลนั้นๆ ร่วมกันสร้างต้นแบบรูปธรรมของการสร้างระบบอาหารปลอดภัยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ที่สอดคล้องกับนโยบายของทางจังหวัดเชียงราย ภูดิกิติสถาพร ข่าวก้าวไกรนิวส์ รายงาน